ภาพเรือนับร้อยลำแห่เข้าชมความงามของอ่าวปิเละหรือปิเละลากูน ซึ่งตั้งอยู่ที่เกาะพีพีเล แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกจุดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ ไม่ไกลจากอ่าวมายามากนัก บริเวณนี้เป็นจุดที่สวยงามมากอีกจุดหนึ่ง โดยด้านในจะมีแอ่งน้ำลักษณะคล้ายกับลากูน ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูง น้ำทะเลใสสีเขียวมรกต จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้แต่ละวันมีเรือนับร้อยลำนำนักท่องเที่ยวมาชมความงามของที่นี่ จนทะเลที่เราเห็นว่ากว้าง แคบลงไปถนัดตา แออัดด้วยเรือและผู้คน นายยุทธพงศ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี ได้นำเรือเข้าตรวจสอบพื้นที่ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมจัดระเบียบการท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าว เนื่องจากหากยังมีการสัญจรของเรือที่หนาแน่น ก็จะเกิดทั้งมลพิษกลิ่นควันจากท่อไอเสียของเรือ มลพิษด้านเสียง กลิ่นน้ำมัน และยังพบว่านักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนอกแนวเขตทุ่นไข่ปลา จึงหวั่นเกิดอุบัติเหตุอันตรายกับนักท่องเที่ยว ซึ่งต้องเร่งหาแนวทางล้อมคอกก่อนวัวหาย จึงได้เชิญผู้ประกอบการหน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ร่วมประชุมหารือเร่งด่วน ถึงแนวทางในการจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวของเกาะพีพี โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีกล่าวว่า มติที่ประชุมเห็นร่วมกัน เห็นควรจัดระเบียบ และมีมาตรการจำกัดจำนวนเรือที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวบริเวณดังกล่าว
ปัจจุบันนะครับเรายังดำเนินการมีแผนงานในการจัดระเบียบในเรื่องของอ่าวปิเละลากูนซึ่งเป็นเรียกว่าคล้ายๆว่าแหล่งท่องเที่ยวเบอร์ 2ของอุทยานนะครับที่รองรับนักท่องเที่ยวจากอ่าวมาหยาไปยังอ่าวปิเละนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ดำเนินการจัดประชุมร่วมกับผู้ประกอบการ ธุรกิจท่องเที่ยวบนเกาะพีพีผู้มีส่วนได้เสียส่วนราชการที่จะมีแนวทางในการกำหนดจำนวนปริมาณเรือที่เข้าไปยังแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งมีชีวิตนะครับรวมถึงเสถียรภาพความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของ โดยเฉพาะเรือที่เข้าไปท่องเที่ยวนะครับซึ่งมติที่ประชุมวันนี้มีมติในเบื้องต้น2ประเด็นก็คือ1ก็คือไม่ให้เรือหางยาวนะครับหรือ long tail boat เนี่ย ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปจอดอยู่ภายในอ่าวนะครับซึ่งปัจจุบันพบว่ามีเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการถ่ายแล้วก็งดไม่ให้มีการถ่ายลำ จากเรือสปีดโบ๊ทไปยังเรือหางยาวบริเวณอ่าวปิเละนะครับซึ่งจะมีความเสี่ยงให้เกิดอันตรายหรือความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำนะครับซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่ดีและได้รับการร้องเรียนมาตลอดนะครับก็อีกมติหนึ่งก็คือมติในเรื่องของ การเล่นน้ำนะฮะให้เล่นน้ำเฉพาะในโซนที่เจ้าหน้าที่จัด ไว้เท่านั้นนะครับ โดยอุทยานจะดำเนินการเร่งดำเนินการจัดทำทุ่น แล้วก็ทำโซนว่ายน้ำนะครับ ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่ที่จะจัดระเบียบในโซนนี้นะครับ ในส่วนของในการควบคุมที่จะลดในเรื่องของในระยะยาวก็ได้ดำเนินการของงบจากกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่จะจัดทำท่าเทียบเรือลอยน้ำขนาดเล็กบริเวณด้านหน้าที่เจ้าที่สามารถไปควบคุมหรืออำนวยความสะดวกความปลอดภัยและจัดระเบียบด้านหน้าเพื่อมีศักยภาพในการร่วมกับผู้ประกอบการที่จะอนุรักษ์คุ้มครองฟื้นฟู และก็ใช้ประโยชน์ของทรัพยากรท่องเที่ยวในพื้นที่ให้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
นับว่าเป็นการเห็นพ้องร่วมกันของทุกฝ่าย และได้รับความร่วมมือทั้งจากผู้ประกอบการเรือหางยาว ผู้ประกอบธุรกิจบนเกาะพีพี รวมถึงผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่ด้วย ที่จะดำเนินการตามมาตรการและแนวทางกฎระเบียบที่กำหนด เพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนี้ได้รับการจัดการที่เหมาะสม สามารถใช้อำนวยประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืน ก่อนที่จะสายเกินไป กลายเป็นวัวหายล้อมคอกเหมือนที่ผ่านมา โรจนา บุญชูวงศ์ อสมท กระบี่ รายงาน